อยู่กับเกม เออเอ้ยอยู่กับ map Royahi เป็น map ที่โคตรค้าง อ่า ใครเน็ตไม่แรงอย่าหาเล่น ทำไมที่ทำไมที่แบบที่เดินมันน้อยนิดอันเดียวอะเออ เราจะเข้าโรงแรมแล้วนะทุกคน เข้าโรงแรมเราด้วยความกระตุก ถ้ามันไม่กระตุกนะป่านนี้ถึงห้องถึงห้องพักแล้วแหละ เออ เออเออเออตอนนี้ก็เป็นเทศกาลเดือนคริสต์มาสทุกคน เดือนคริสต์มาสแปลกๆเนาะ เดือนคริสต์มาสทุกคนเราต้องไปเช็คอินก่อนทุกคนนะคือเกมนี้มีระบบเช็คอินด้วยนะ ระบบเช็คอินเมื่อกี้เราลืมเช็คอินโรงแรม เราเลยเออเข้าห้องตัวเองไม่ได้เป็นอะไรที่ what the hell มาก อ่ะเช็คอินเสร็จแล้ว แล้วก็เดินเข้าไปที่โรงแรมได้ อย่างพลิ้วไหวดังสาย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 ลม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  ไป แล้วอีนี่ทำไมมันเดิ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 นเร็วจัง แล้วก็เดินไป เดินไปห้องเรากัน ห้องเราอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะ ไว้ตรงนี้มันจะมีที่ว้าไปห้องเราอยู่ทุกคนนะ ก็จะมีเอ่อต้นไม้อันใหญ่มโหฬารคุณนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในห้องเราเลยดีกว่านะ ไปเลย นั่นแหละคืออพาร์ตเมนต์ของเรา เรามีอพาร์ตเมนต์ด้วยนะ เรามีอพาร์ตเมนต์ด้วยก็รอแป๊บนึงนะ อันนี้เราก็ได้ทำการแบบ ไปไป ไปห้องเรากันทุกคน ก็คือทำไมระบบเอ่อที่กิน สวินตรงนี้คือปิดไฟเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เปิดไฟ Plant market ก็คือเปิดไฟเหรอเปิด เปิดอะไร plant market ฮัลโหล มันคือตู้เสื้อผ้าดีๆที่ดันคนได้นั่นเอง ปิดไปซะปิดไปซะปิดไปซะปิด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 ไปเถอะปิดไป ปิดไป close open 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 เร็วเร็วเร็ว เราต้อง อันนี้ก็คือมีห้องน้ำที่แยกกับ ห้องเออก็คือเป็น เราดูท่านั่งนาง มีเสียงที่แบบเออดูความอาเฮือก เสียงที่โคตรอาเฮือกก็เออมันเป็นแบบเมืองอะเมืองยามหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเราดูไม่นอน หน้าเราดูไม่พร้อมนอน ก็คือเราเคยเล่นแบบเออเราเคยเล่นโยโย่ไฮมาแล้ว เราชอบเรียกโยโย่ไฮไปที่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่โยโย่ไฮ จะต้องหนีออกไปจากอ่างน้ำมรณะดูดคน โอ้ยบักโอ้ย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  เวลาเล่น Royahi มันก็จะประมาณนี้ทุกคน บักมหาศาลที่จะทำให้คุณเออรำคาญ หวัดดีบ่าวมีหวัดดีบ่าวอ้า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เราแป๊บนึงนะเราจะต้องไป โอ้ยแล้วทำไมที่ควบคุมมันเล็กจังวะเนี่ย เราขอตั้งค่าเราแป๊บนึง setting เอามาเดี๋ยวนี้ที่ควบคุม เอามาให้มันเยอะๆมะละกอเออ แล้วก็ อืม แล้วก็มะละกอมะละกอมะละกอ อ๋อโอเคเออ ฉันไม่ ฉันไม่ต้องการปรับแบบนี้ ปิดมันซะ off off baby baby อ่ะ gateway กด off กด off off ได้แล้วอ่ะทีนี้ก็ไป เดิน รอแป๊บนึงนะค้างรอแป๊บหนึ่งนะ เราอยากให้ปุ่มนี้มันใหญ่ขึ้นนะปุ่มบังคับเดินอะ มันเล็กแล้วเราก็เออบังคับไม่ได้ถนัดสักเท่าไหร่ถ้าวันนี้ก็คือถ้าวันนี้แบบทัวร์ไม่ทัวร์ไม่ทัวร์ไม่หมดก็ขออภัยเพราะว่าดูสิเมาส์มันขยับไม่ถนัดอ่ะเออไม่ใช่ เออไอ้น้ำนิ้วมันขยับไม่ถนัด เอาออกจะเอาคิ้วออกมันไม่น่ารักเลย แล้วก็เปลี่ยนเสื้อหน่อยนึงเป็นเสื้อนอนทุกคนนะ เรื่องมีความเป็นยอดเสียสีโดยการ เพอเพอ มันต้องจ่ายอ่ะ ทีมเพอเพอเป็นชุดนอนทุกคน อืมมันดูมีความสิบแปดบวกมากเกินไป ไม่ไม่ได้อันนี้ก็ดูหน้าหน้าโลลิเกินไป เดี๋ยวเขาว่าก็โอเว่นคิงดอมโอเคเสร็จแล้วได้แล้ว แล้วก็นอนนอนสิครับปะโถ เร็วเลื่อนเมาไว้ไปเอาเร็วเร็วตัวละคร เร็วเร็วเร็วตัวละคร นอน คลิปนี้เอ่อความละเอียดน้อยเพราะเราไม่เอ่อเราไม่ตัดต่อทุกคนคลิปนี้ อันนี้เบามี อันนี้เบามีปิดไฟนอนทุกคนนะก็เราเราก็เราปิดไฟนอนทุกคน เดี๋ยวม่านมันเลื่อนได้ไหมม่านเลื่อนไม่ได้ก็เออเออเชิญเชิญเชิญ นอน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  นอน นอนสิครับปะโถ จะนอนจะนอน เอาเอา จริงด้วยใน Royale High เราสามารถบินได้ด้วยนะ บินแบบนี้นะบินแบบไหน กด shift ค้างแล้วก็อึ เอออย่างนั้นแหละนั่นแหละก็คือวิธีการบินของ Royale High ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ จะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบด้วยมีเสียงขนมเล ก็คือเป็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันการบินของเขาอะนะ sleep ก็รอให้ขีดมันเต็มทุกคนนะ ก็คือเอ่อระบบในเกมนี้มันค่อนข้างบ้าๆบอๆทุกคนเพราะว่าอะไรไหมก็คือมีบางครั้งที่เขานอนหลับเต็มร้อยแล้วมันก็จะเช้าใช่ไหมพอเขาเนี่ยพอเขาตื่นขึ้นมาปุ๊บ พอเขาตื่นขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม เออเราพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมเขาจะแบบเออมันมัน มันที่ไม่ค่อยเข้าอะทุกคนนะ relax ก็เป็น relax ทุกคน relax relax ก็เป็นอีได้ป่ะ ตัวละครต้องเปลี่ยนชุดในเออผ้าห่มทุกคนทำไมมันจะเป็นสิบแปดบวกกันไป ชุดอะไรดี ชุดชุดอะไรดีนอ ชุดนี้ ชุดนี้แล้วกันนะเธอ แบบนี้มันเจ็บจุงเลย เราใส่ธีมแบบธีมโรงเรียนดีกว่านะ เหมือนเราเป็นเด็กประถมอีกครั้งหนึ่ง เด็กเด็กโคม ได้แล้ว ทีนี้ฉันก็ได้กลายเป็นเด็กนักเรียนใส่ถุงเท้าสีรุ้งเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราจะบินออกตามหา Royale High ทุกคนเฮ้ยจริงเกมนี้เขาบินได้ด้วยนะ ไม่มีใครรู้และจะไม่มีใครรู้ต่อไปทุกคน ว่าเกมนี้เขาสามารถบินได้ จริงบินได้จริงๆเดี๋ยวเราจะสอนใครที่ยังบินไม่เป็นเดี๋ยวเราสอนนะใน map Royale High เราสามารถบินได้โดยวิธี การแบบนี้ออกออกมาจากที่โล่งๆก่อนออกที่โล่งๆก่อน ซูม ซูมแบบนี้ใช่ไหมคือไข่อะไรวะอ๋อไม่ใช่ไข่กดกระโดดสองครั้งแล้วก็บิน นั่นแหละเมื่ออยู่ท่าบินนะทุกคนนะก็สามารถเออ สามารถเออกิ๊กท่าบินได้ทุกคน มันบินได้จริงๆแต่ว่าเราต้องอยู่ความสูงที่แบบ แล้วว่าเราควรไปอยู่ที่อื่นทุกคนแล้วก็ เออ teleport ทุกคนนะเราจะไป teleport ที่ใจกลางของเมืองเพื่อไปฝึกบินทุกคนนะ ก็คือเราเป็นนกทุกคนต้องฝึกบินนกฝึกบิน แล้วใจกลาง Royale High มันอยู่ที่ไหน ไง Royale High นี่คือใจกลาง Royale High ทุกคนใจกลาง Royale High ที่ตอนนี้ map มันไปอยู่ที่ริมริม ขอบขอบ ก็รอแป๊บหนึ่ง ทำไมไม่เป็นแฟนกับคนอื่นล่ะ <sighs> เรื่องนั้นคิด คิดค่อนข้างมากคนเรื่องย่อสี่ห้าสี่เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะสอนบินคลิปหน้ากัน วันนี้มันไม่ใช่ทุกคนนะมันไม่ใช่โอกาส เออเออก็ได้เออเออเราจะสอนบินได้ไหนๆก็บินแล้วเออไหนๆก็บินแล้วบินไปสุดเลย บินให้ถึงท้องฟ้าแห่งนภา นี่ นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมยิงของเด็กๆทุกคน ไป ไม่ กดกระโดดสองครั้งแล้วอือ มันก็จะเก๊กท่าอยู่ที่บินเลยทุกคนนะ นั่นแหละ แล้วก็สามารถบินได้ทุกคน กระโดดลงมาเพื่อน นั่นแหละ หนูน้อย โดดลงไป โดดลงไปดอกไม้ โดดลงไป เออเออเราเปลี่ยนชื่อมาร์กแล้วมาร์กเราไม่ได้ชื่อ มาร์กเราชื่อดอกไม้คนนะมาร์กเราชื่อดอกไม้ เฮ้ยดอกน้องดอกไม้ <laughs> ลงไป ถึงบินไม่ได้ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย